อินทารายืนตระหง่านบนยอดเขา ดาบเพลิงในมือ พร้อมเผชิญหายนะ ร่างพิเศษยืนเคียงข้าง เตรียมพลัง ท้องฟ้าเอราลิสถูกเมฆเหล็กปกคลุมมืดมิด แสงสีแดงสลัวสะท้อนหน้าหวาดกลัว Chaos of Mist ลอยเหนือพื้น ลมพัดโชย หมอกจางบางเบาปล่อยพลัง อินทาราจับดาบแน่น แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พร้อมรับมือ เมฆเหล็กเคลื่อนที่รวดเร็ว พุ่งเข้าใกล้ฐานทัพของพวกเขาอย่างคุกคาม ร่างพิเศษร่ายบทสวดทานนาที พลังน้ำไหลจากมือเป็นลำแสงฟ้าสว่างไสว ปีศาจเหล็กกล้าโบราณปรากฏจากเมฆเหล็ก ร่างสูงใหญ่เรืองแสงน่ากลัว อินทารากระโดดเข้าลุย ศัตรูหมุนตัวปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ร่างพิเศษใช้เวหาทารา สร้างเกราะน้ำปกป้องอินทาราจากคลื่นแม่เหล็ก เคออปล่อยหมอกจางล้อมศัตรู บิดเบือนสนามแม่เหล็กอย่างชาญฉลาด อินทาราฟันดาบเพลงนาคพันเกลียว แต่เหล็กกล้าดูดซับเปลวไฟไว้ ร่างพิเศษ ปล่อยพลังน้ำกระแสน้ำวน พุ่งเข้าใส่เหล็กกล้าอย่างรุนแรง เหล็กกล้าคำรามกึกก้อง สนามแม่เหล็กขยายวงกว้างออกไปทั่ว เคอรวบรวมหมอกจาง สร้างพายุหมอกดำ ปิดล้อมศัตรูอย่างยิ่งใหญ่ อินทารากับร่างพิเศษ ร่วมมือปล่อยสายไฟเพลิงผสาน ตัดผ่านพายุหมอก ศัตรูล้มลงเป็นเศษเหล็ก ร่างสลายกลายเป็นพลังไฟฟ้ากระจายไป เคอยื่นมือ รับพลังไฟฟ้า พลังงานกระจาย กลายเป็นหมอกเล็กๆ อินทราและร่างพิเศษ หันมองกัน ก่อนมุ่งหน้าสู่ฐานทัพที่กำลังถูกล้อม เส้นทางสู่ฐานทัพถูกปิดล้อมด้วยเมฆเหล็ก และศัตรูเหล็กกล้ามากมาย แสงสลัวจากฐานทัพ สีฟ้าแดงสลับกัน สะท้อนเมฆเหล็ก บรรยากาศอึมครึม ฐานทัพบนดาวเอราลิส โอบล้อมด้วยเมฆเหล็กหนาทึบยามค่ำคืน อินทรายืนบนกำแพงฐานทัพ ใช้ดาบเพลงนาคพันเกลียว ปล่อยเปลวไฟส่องทาง ร่างพิเศษ ร่ายเวทวนห้าทิศ เสริมเกราะพลังน้ำรอบฐานทัพให้แข็งแกร่ง เคอยืนนิ่งปล่อยหมอกจางล้อมรอบฐานป้องกันอย่างสงบ เสียงคำรามของปีศาจเหล็กกล้าดังขึ้นจากทิศเหนืออย่างน่าสะพรึงกลัว ศัตรูเหล็กกล้ารวมพลกันอย่างรวดเร็ว พร้อมรุกคืบเข้าสู่ฐานทัพ อินทารากระโดดเข้าลุย ศัตรูหมุนตัว ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ร่างพิเศษใช้บทสวดทานสุวรรณสร้างน้ำแข็งปกป้องเพื่อนร่วมทีม เคอาปล่อยหมอกจางรัดขาเหล็กกล้า ตรึงศัตรูให้เคลื่อนไหวไม่ได้ ศัตรูเหล็กกล้าส่งคลื่นแม่เหล็กเข้าทำลายอย่างรุนแรงและแม่นยำ อินทาราตั้งท่าหมัดดวงตะวัน ต่อยทะลุเกราะเหล็กของศัตรู ร่างพิเศษ ปล่อยเวหาธารา สร้างลำแสงน้ำแรงสูงเข้าโจมตีศัตรู เคอเรียกพายุหมอกดำ ปิดล้อมศัตรูอย่างยิ่งใหญ่ อินทารากับร่างพิเศษ ผสานพลังเป็นสายฟ้าเพลิงนาทีกำจัดศัตรู ศัตรูล้มสลายกลายเป็นพลังไฟฟ้า พลังงานถูกดูดซับไปอย่างรวดเร็ว เคออรวบรวมหมอกไฟฟ้าไว้ในมือ ก่อนจะระเบิดออกเป็นแสงสว่าง อินทาราและร่างพิเศษ เร่งเข้าช่วยฐานทัพที่กำลังถูกล้อมอย่างเร่งด่วน ฐานทัพยังคงถูกล้อมด้วยเหล็กกล้าและหมอกเหล็กหนาทึบไม่คลาย ร่างพิเศษร่ายบทสวดทานอัคนี ละลายเกราะเหล็กกล้าศัตรูอย่างรวดเร็ว อินทาราใช้วงแรงอินทาราสร้างเกราะเพลิงล้อมรอบฐานทัพป้องกัน เคอโจมตีศัตรูด้วยหมอกพายุรอบพลัง อันลึกลับน่าเกรงขาม ศัตรูเหล็กกล้าตอบโต้ด้วยคลื่นแม่เหล็กแรงสูงเข้าใส่พวกเขาอย่างไม่ลดละ ร่างพิเศษใช้ลมบนห้าทิศ สกัดคลื่นแม่เหล็กอย่างแม่นยำ อินทาราปะทะกับศัตรูเหล็กกล้าในการต่อสู้อันดุเดือด ศึกการต่อสู้ดุเดือดกลางสนามรบ เสียงอาวุธปะทะกึกก้อง ร่างพิเศษจับมือเคออผสานพลังหมอกกับน้ำอย่างกลมกลืน อินทาราปล่อยดาบเพลิงนาคพันเกลียว ฟันศัตรูขาดเป็นสองส่วน ศัตรูแตกกระจายกลายเป็นพลังไฟฟ้า พลังงานถูกปลดปล่อยสู่ท้องฟ้า เคออสร้างหมอกพายุขนาดใหญ่ขึ้น ปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง ร่างพิเศษใช้เวหาธารา สร้างสนามพลังน้ำขนาดใหญ่เพื่อป้องกัน อินทาราปล่อยหมัดดวงตะวัน เข้าทำลายศัตรูอย่างรุนแรง ศัตรูล้มลงอย่างหนักพ่ายแพ้ กองทัพเหล็กกล้าเริ่มล่าถอย เคอหันไปมองท้องฟ้าเมฆเหล็กที่ยังคงมีเมฆเหล็กปกคลุมอย่างครุ่นคิด ร่างพิเศษยกมือร่ายเวทเพิ่มเติม เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะมา อินทาราและเคออร่วมมือสร้างแสงเพลิงเรืองรองขึ้นสู่ฟากฟ้า ศัตรูเริ่มถอยหนี เมฆเหล็กเริ่มจางคลายความกดดันลง ฐานทัพเริ่มฟื้นคืนสภาพ ความเสียหายค่อยๆ ได้รับการเยียวยา ร่างพิเศษ ยืนสงบนิ่งเคียงข้างอินทารา สัมผัสพลังแห่งความสามัคคี เมฆเหล็กเริ่มแตกตัว เปิดพาให้แสงสว่างส่องลงมา แสงแดดส่องผ่านเมฆเหล็ก ท้องฟ้าบนเอราลิสเริ่มสดใสขึ้น เคอหันกลับไปมองดาวเอราลิสด้วยความหวังในดวงตา อินทาราและร่างพิเศษจับมือกัน พลังผสานส่องขึ้นฟ้า ศัตรูเหล็กกล้าอีกกลุ่ม ปรากฏจากด้านหลัง เตรียมการโจมตีระลอกใหม่ อินทาราตะโกนสั่งให้เตรียมตัวต่อสู้ พร้อมรับมือศัตรูอีกครั้ง ร่างพิเศษใช้บทสวดทานสุวรรณเตรียมพลังน้ำแข็งเต็มที่ เคออลปล่อยหมอกพายุเข้าโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วและทรงพลัง ศัตรูใช้โล่แม่เหล็กป้องกันการโจมตีอย่างแข็งแกร่ง อินทาราฟันดาบเพลิงทะลุโล่ ปลดปล่อยพลังไฟ ร่างพิเศษปล่อยลำธารน้ำแข็งพุ่งใส่ศัตรูอย่างรุนแรง เคออลสร้างหมอกหนาทิบบดบังศัตรู ซ่อนเร้นการเคลื่อนไหว อินทาราและร่างพิเศษ โจมตีพร้อมกัน พลังผสานอันทรงพลัง ศัตรูล้มสลายกลายเป็นพลังไฟฟ้า สิ้นสุดการต่อสู้ครั้งสำคัญ เคออลรวบรวมหมอกไฟฟ้าไว้ในมือ ดูดซับพลังงานที่เหลืออยู่ อินทาราและร่างพิเศษมุ่งหน้าไปยังที่มั่นเพื่อเสริมกำลัง ฐานที่มั่นยังคงถูกล้อมรอบด้วยศัตรูเหล็กกล้าจำนวนมาก ร่างพิเศษร่ายบทสวดทานอัคนี ละลายเกราะเหล็กกล้าศัตรูอย่างรวดเร็ว อินทาราใช้วงแรงอินทารา สร้างเกราะเพลิงป้องกันฐานอย่างแข็งแกร่ง เคออลปล่อยหมอกพายุโจมตีศัตรูทำลายแนวป้องกัน ศัตรูตอบโต้ด้วยคลื่นแม่เหล็กแรงสูงเข้าใส่พวกเขาอย่างไม่ลดละ ร่างพิเศษใช้ลมวนห้าทิศ สกัดคลื่นแม่เหล็กอย่างชำนาญ อินทาราปะทะกับศัตรูเหล็กกล้าในการต่อสู้อันดุเดือด ศึกการต่อสู้ดุเดือดกลางสนามรบ เสียงอาวุธปะทะกึกก้อง ร่างพิเศษ จับมือเคออลใช้พลังหมอกผสานน้ำสร้างพลังใหม่ อินทาราปล่อยดาบเพลิงนาคพันเกลียว ฟันศัตรูอย่างรวดเร็ว ศัตรูแตกกระจายกลายเป็นพลังไฟฟ้า พลังงานถูกปลดปล่อยสู่ท้องฟ้า เคออลสร้างหมอกพายุขนาดใหญ่ขึ้น ปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง ร่างพิเศษใช้เวหาธารา สร้างสนามพลังน้ำขนาดใหญ่เพื่อป้องกัน อินทาราปล่อยหมัดดวงตะวัน เข้าทำลายศัตรูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ศัตรูล้มลงอย่างหนักพ่ายแพ้ กองทัพเหล็กกล้าเริ่มล่าถอย เคออลหันไปมองท้องฟ้าเมฆเหล็กที่เริ่มจางลง ร่างพิเศษยกมือร่ายเวทเพิ่มเติม เตรียมพร้อมสำหรับชัยชนะ อินทาราและเคออลร่วมมือสร้างแสงเพลิงอันยิ่งใหญ่ ศัตรูเริ่มถอยหนีอย่างสิ้นหวัง ความพ่ายแพ้กำลังจะมาถึง ฐานทัพเริ่มฟื้นคืนสภาพอย่างสมบูรณ์ ความหวังกลับคืนมา ร่างพิเศษ ยืนสงบนิ่งเคียงข้างอินทารา สายตาแห่งชัยชนะ เมฆเหล็กเริ่มแตกตัว เปิดพาให้แสงสว่างสาดส่องลงมา แสงแดดส่องผ่านเมฆเหล็ก ท้องฟ้าบนเอราลิสสดใสอีกครั้ง เคออลหันกลับไปมองดาวเอราลิสด้วยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ อินทาราและร่างพิเศษจับมือกัน พลังผสานส่องขึ้นฟ้าปิดฉากอย่างทรงพลัง
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว